เธอมองอะไรอ่ะ ตายจริงถึงเวลาแล้ว เสียใจแฮร์รี่ เธอต้องไปแล้วล่ะ คือดัมเบิลดอร์น่ะ ต้องการของน่ะ คือต้องการพบฉันน่ะ นี่ตั๋วของเธอ แกรักษามันไว้ให้ดีนะแฮร์รี่ เพราะมันสำคัญมาก รักษามันไว้ให้ดี
ชานชาลา9 เศษ3ส่วน4แต่แฮกริด นี่มันต้องมีอะไรผิดพลาด ชานชาลา9 เศษ3ส่วน4มีที่ไหนกัน ใช่มะ
โทษที
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ตามทางเดินซ้ายมือของคุณครับ มาดาม
ขอโทษครับ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าชานชาลา9 เศษ3ส่วน4อยู่ตรงไหน
9 เศษ 3 ส่วน 4 คิดว่าตัวเองตลกเหรอ
เป็นอย่างนี้ทุกปีเลย เต็มไปด้วยพวกมักเกิล
มักเกิล
เอาล่ะเพอร์ซี่ ลูกก่อน เฟร็ด ตาลูก
เขาไม่ใช่เฟร็ด ผมต่างหากเฟร็ด
ให้ตายเถอะคุณผู้หญิง เรียกชื่อลูกยังไม่ถูกเลย
อุ้ยขอโทษทีจอร์จ
ผมพูดเล่นนะแม่ ผมอะเฟร็ด
ขอโทษครับ ช่วยบอกผมหน่อยว่าไป
อ๋อ จะขึ้นชานชาลาไงเหรอจ๊ะ อุ้ยไม่ต้องห่วงหรอก รอนก็ไปฮอกวอตส์ครั้งแรกเหมือนกันนั่นแหละ สิ่งที่เธอต้องทำก็คือเดินตรงไปที่กำแพง ระหว่างชานชาลา9กับ10 ทางที่ดีวิ่งเข้าใส่มาเลยดีกว่านะ
โชคดีนะ
ชานชาลาที่ 9 เศษ 3 ส่วน 4
ขอโทษที นั่งด้วยได้ไหม ที่อื่นเต็มหมดแล้ว
ตามสบาย
สวัสดีฉันรอน รอน วีสลีย์
ฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์
งั้นก็จริงสิ แบบว่า นายมี ไอ้นั่น จริงๆเหรอ
อะไรเหรอ
แผลเป็น
อ๋อ มีสิ
ร้ายกาจ เอาอะไรจากรถเข็นไหม ไม่ล่ะ ผมมีแล้ว
เราเหมาหมดเลย
ว้าว
บรัตตี้บอทเยลลี่เม็ดทุกรส
ทุกๆรสชาติจริงๆ มีช็อกโกแลตกับเปปเปอร์มินต์ แล้วก็ยังมี ผักผมด้วย
กับตับและม้าม
จอร์จสาบานด้วยว่าครั้งหนึ่งเขาเคยกินรสปีศาจด้วย
ไม่ใช่กบจริงใช่ไหม
มันเป็นเพราะคาถาน่ะ ที่จริงเราอยากได้การ์ดน่ะ ทุกกล่องมีการ์ดพ่อมดแม่มดชื่อดัง ซึ่งสะสมไว้ตั้ง500ใบ ระวัง อุ๊ยโชคดีชะมัด มันจะโดดได้ดีๆหนเดียวเท่านั้นตอนเริ่มต้น
ฉันได้ดัมเบิลดอร์
ฉันมีรูปเขาตั้ง6ใบ
เฮ้ หายไปแล้ว
นายจะให้เขาเฝ้าอยู่กับนายทั้งวัน อย่างนั้นเหรอ นี่คือสแคปเปอร์ น่าสมเพชว่าไหม
แค่นิดหน่อยเองน่า
เฟร็ดให้คาถาฉันเสร็จตัวมันเหลืองอ๋อยเลยด้วย อยากดูไหม
ยาก
<coughs> แสงแดด
มีใครเห็นคางคกบ้างมั้ย คนที่ชื่อเนวิลทำหายน่ะ
ไม่เห็น
อุ๊ย กำลังร่ายเวทมนตร์กันอยู่เหรอ ไหนขอดูหน่อยซิ
<coughs> แสงแดด ดอกเดซี่ และเนยสดรองเรือง เปลี่ยนหนูนาเซอร์ตัวนี้เป็นสีเหลือง
แน่ใจเหรอว่าท่องคาถาถูก ไม่เห็นจะเข้าท่าเลยว่ามั้ย นี่ ฉันเคยลองเสกคาถาดูง่ายๆดูสองสามบท แล้วก็ได้ผลทุกที ยกตัวอย่างเช่น Oculus Reparo ยังดีกว่าใช่มั้ยล่ะ อุ๊ย ตายละ เธอคือแฮร์รี่พอตเตอร์ ฉันเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ แล้วเธอล่ะ
ฉันรอน วีสลีย์
ยินดี เธอสองคนเปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมได้แล้วนะ เรากำลังจะถึงในอีกไม่ช้า จมูกเธอเปื้อนด้วยล่ะ จะบอกให้ รู้หรือเปล่า ตรงนั้นน่ะ